สวัสดีครับท่านสาธุชนที่รักทุกท่านครับ ครั้งหนึ่ง หลวงพ่อบุญมาสิริธัมโม ท่านได้เมตตากรุณาเล่าถึงประสบการณ์การนั่งสมาธิของท่านให้ได้รับฟังดังนี้ครับ หลวงพ่อท่านเล่าว่า เวลาทำสมาธิต้องปิดประตูลงกลอนให้ดีเพราะว่าถ้าเข้าสมาธิแล้วเกิดนิมิตขึ้น จะสามารถแยกแยะได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากนิมิตหรือไม่ เช่น ถ้าเป็นคนก็จะเข้ามาไม่ได้เพราะปิดประตูลงกลอนไว้แล้ว แต่ถ้าเป็นนิมิตในสมาธิก็จะสามารถเข้ามาได้ และในครั้งหนึ่งขณะที่หลวงพ่อบุญมาท่านได้นั่งสมาธิวิปัสสนาอยู่ในกุฏิที่วัดป่าบ้านค้อ เมื่อจิตรวมเป็นสมาธิแล้วก็ปรากฏนิมิตขึ้น พบมีคนเปิดประตูเข้ามาในห้อง แล้วคนคนนั้นเขาก็เข้ามาปาดเนื้อเถือหนังของหลวงพ่อ แล้วเอาเนื้อของหลวงพ่อที่ปาดออกมาโยนออกไปนอกหน้าต่าง หลวงพ่อจึงได้ถามคนคนนั้นในสมาธิว่า เขาทำอย่างนี้หรือ คนคนนั้นในสมาธิจึงตอบว่าเขาทำอย่างนี้ละ่ะ และหลังจากได้พบกับนิมิตนี้แล้วต่อมาเมื่อเวลาที่หลวงพ่อบุญมาท่านได้เข้าสมาธิวิปัสสนาเมื่อใด ก็จะปรากฏนิมิตในลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้นเป็นประจำ จนในที่สุดหลวงพ่อบุญมาท่านเกิดความสงสัยและแก้ไม่ตก ท่าน จึงได้นำเรื่องของนิมิตนี้ไปเล่าให้หลวงพ่อทูลขิปปปัญโยซึ่งเป็นพระพี่ชายของท่านให้ได้รับฟัง เมื่อหลวงพ่อทูลท่านได้ฟังแล้วท่านจึงบอกกับหลวงพ่อบุญมาว่า นั่นแหละเขาสอนคนโง่ บัดนี้อย่าให้เขาปาดให้ดู ให้เจ้าของปาดเจ้าของเอง และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน หลวงพ่อบุญมาท่านก็ปาดเอง และไม่พบเห็นนิมิตที่มีคนมาปาดให้อีกเลย หลวงพ่อบุญมาสิริธัมโมพระสุปฏิปันโน สาธุ สาธุ สาธุ